เหนียวหลามทอกค่ะทุกคนเหนียวหลามทอก อ๋อยังทั่วกัน ชอบแบบเกรียม เมื่อกี้มีลายเข้าพอดีนะคะชอบแบบเกรียมๆแบบนี้ทุกคน ร้อย แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อืม อืม เหมือนกับกินข้าวดังที่ใส่กะทิ เพราะว่าตรงนี้เขาจะแบบ ถ้าคนไม่มีควันคือออกเหนียวๆนะทุกคนนะ อืม ร้อย อืม ร้อย อืม ข้าวหลามนี้นะคะทุกคน เอ่อบางคนนะเขาก็เรียก เหนียวหลามชักพรุด เหนียวหลามชักพรุดอืม อืม อร่อย อืม เอาเนื้อเลย อืม อืม กระบอกเล็กๆสิบห้าบาท <coughs> ไม่รู้ได้ยินกันไหมนะคะแต่ด้านเสียงเบาหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะมันตรงปลายๆวะเนี่ยค่ะ อืม อืม ดาด้าชอบที่มันเกรียมๆแบบนี้ทุกคนนะ ข้าวหลามนี่บ้านเพื่อนๆมีกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีหรือว่า อ่า บ้านใครทำนะ ใครเคยกินนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จริงๆดาด้าอยากกินอันนั้นนะ อ่า เขาเรียกว่า อ่า ข้าวหม้อแกงลิง หม้อลิงนะทุกคน ที่ดาด้าเคยถ่ายรูปมาลงอ่ะ เขาจะเป็นแบบ อ่า มันเป็นพืชนะ เขาจะเป็นพืชแล้วก็มีฝาปิด แล้วก็เป็นกลวยๆ เราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาแช่น้ำ ใส่กะทิ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็นึ่ง กินได้ทั้งอันเลยค่ะทุกคน ยิ่งอันที่นิ่มๆนะ อ่า อร่อยมากเลย ก็จะหอมเป็นเอกลักษณ์นะ เป็น เป็นพืชป่านะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวคลิปอันเนี้ย ถ้าดาด้าจะเอาลงในแอปฟ้า เดี๋ยวจะเอารูปไปโพสต์ตรงคอมเมนต์ให้ดูนะ แบบเกรียมๆมันอร่อยทุกคน <laughs> อืม อันเล็ก หมดเข้าไปเลย โอเคนะคะ สามชิ้นพอ อิ่มมาก